คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับเลขสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดแชร์นะครับไปแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับงวดที่แล้วก็ให้เด่นอยู่ที่หนึ่งนะครับก็มาฝั่งหน้านะครับผมสาม หนึ่งตัวเจาะนะครับตัวรองก็คือสามมาทั้งคู่เลยนะครับบางท่านก็โชคดีนะครับถ้าเอาข้อสอบหน้าเป็นเกณฑ์ล่างนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับที่มีความโชคดีก็ได้คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรมังกรทองต่องวดนะครับแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิม นะครับจะตรงอกตรงใจ เอฟ ซี มิตรรักหรือเปล่านะครับก็ไปรับชมข้อสอบเลขสูตรจากมังกรทองจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยพร้อมกันเลยนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาแล้วมั่นใจสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับนี้ไปชมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับข้อสอบนะครับข้อสอบลาวพัฒนาในงวดประจำวัน ที่สิบแปดนะครับตรงกับวันจันทร์นะครับก็ก่อนจะไปรับชมนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบแนวทางนะครับว่า ข้อสอบลาวนะครับเดินทางมาถึงกี่ครั้งแล้วนะครับผม สำหรับเดือนกันยายนนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่เจ็ดนะครับเจ็ดครั้งก็ยังไม่พลาด นะครับเข้าฝั่งหน้าฝั่งหลังก็ถือว่าเข้านะครับแอดคิมได้สามกับหนึ่งนะครับเจาะหนึ่งเม็ดเดียวนะครับข้อสอบออกอยู่ที่ สาม หนึ่ง สี่ สอง เก้า เก้า นะครับบางที่นะครับจะเอาสาม หนึ่งนะครับผมเป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็สี่ หนึ่งนะครับสำหรับสี่ สองก็เป็นบางที่ นะครับแอดคิมเน้นได้เลยแต่ละที่นี่ข้อสอบไม่ไม่เหมือนกัน นะครับแอดคิมกล้าท้าเลยนะครับแต่ละที่นี่ข้อสอบไม่เหมือนกันพี่น้องท่านฉันก็เอาสาม หนึ่งนะครับพี่น้องท่านฉันก็เอาสี่ หนึ่งนะบ้านฉันบ้านฉันก็เอาสี่ สองนะครับเป็นข้อสอบล่างประมาณนี้นะนะครับวันนี้แอดคิมตำเต็มที่ได้สาม หนึ่ง นะครับสำหรับเก้าเก้านี่บนด้วยกัน นะไอคิมก็ลืมเจาะ เบิ้ลให้อีกนะครับเก้าเก้า นะครับเก้าเก้านี่บนด้วยกันนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรัก นะครับสำหรับเก้าเก้านะครับต่างจากข้อสอบไทยข้อสอบไทยจะเป็นสองเก้าเก้าแล้วจะไปออกล่างต่างหากนะจะไม่จะไม่มาว้าวุ่นกับสามสี่หนึ่ง หรือว่านี่เลยจะไม่มาว้าวุ่นนะจะไปออกข้อสอบล่างต่างหากนะครับโอเคนะครับพี่น้องก็ได้มีความโชคดีสามหนึ่งนะบางท่านได้มีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันของมังกรทอง ก็มีสามสูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้ใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสูตรนี้แอดก็ได้มาตั้งแต่อายุสิบแปดปีนะครับตอนนี้ก็สี่สิบเอ็ดแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสนำเสนอมาออกอากาศ เอฟ ซี พี่น้องรับชมก็เป็นเลขกำลังวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ข้อสอบออกวันไหนก็คำนวณให้วันนั้นออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับ ออกวันพุธก็คำนวณวันพุธเราก็มาสรุปย่อๆนะครับวันศุกร์นะครับมานะครับผมสามหนึ่งหนึ่งสาม นะบางที่ก็เอาสี่หนึ่งนะครับถ้าได้สามกับสี่นี่จะเอาใจทั้งสองฝั่งเลยนะจะมีสี่สองแอดน่าจะเจาะให้อยู่ นะครับสำหรับเด่นสี่นะถ้าได้สี่กับสองนี่สวยหกกับหัวไม่เจ้าประคุณก็ถือว่ามานะครับสำหรับวันจันทร์นะก็จะมีเลขเก้านะครับเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหก สองกับศูนย์คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถเอามาจับคู่จับวินได้ นะงวดนี้ก็จะใช้ข้อสอบนะครับของมังกรทองทั้งหกตัวเลย นะครับก็มาชมกันเลยนะครับเลขเด่นที่แอดกิมคัดออกมาได้นะชอบก็ตามจะมีเลขสอง เลขสี่ เลขห้า เลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับสอง สี่ ห้านะครับหก เจ็ด เก้านะครับชอบด้วยค่อยจัดนะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับผมชอบค่อยตาม เน้นรูดอยู่ที่ สี่ นะครับสายวิ่งสายรูดรูดสี่ นะครับแอดคิมก็มีกังวลหกนิดๆนะเพราะว่าหกนี่ยังไม่มาเลยนะพี่น้องเจ็ดงวดแล้วนะหกนี่ยังไม่โผล่นะอ่าตามที่แอดคิมสังเกตดูนะยังหกยังไม่โผล่นะถ้าโผล่นี่โผล่มาแบบ มิดด้ามเลยแหละ นะก็ระวังเบิ้ลกลับหัวด้วยนะหนึ่งมาสอง สาม สี่ ห้าเลขหกนะยังไม่มานะย่างเข้าครึ่งครึ่งทางแล้ว นะครับแต่ว่าคิมบวกได้สี่นะก็จะเอาสี่นี่แหละเป็นข้อสอบล่างนะ เอาสำหรับสี่จะเจาะไม่เยอะนะครับสายเจาะนะแต่แบบในกลุ่มนี้จะเจาะให้ประมาณสัก ห้าคู่นะก็ก็ก็มันทิ้งไม่ได้นะครับอยู่ที่ศูนย์ สี่นะเพราะว่าจุดกำเนิดก็คือศูนย์ นะต้องทิ้งไม่ได้ไอ้คิมมันทิ้งศูนย์มันก็เฉาเลย <laughs> สี่ สาม นะครับสี่หกนะหรือจะเป็นสี่เก้าก็ได้นะกลับหัวด้วยนะแต่ว่าไอ้คิมจะเจาะให้ห้าคู่นะครับสำหรับในกลุ่มนะครับสำหรับเด่นสี่ก็ตามนี้นะ อ่าหรือสี่พี่น้องจะจับเป็นสี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้าก็ได้นะ จัดตามตารางก็ได้แต่ว่าไอ้คิมจะบวกสูตรเลขนอกตารางให้ด้วยอาจจะมีสี่หนึ่ง หรือว่าสี่เจ็ดหรือว่าสี่แปดแอดคิมจะบวกอีกทีหนึ่งจะส่งเข้ากลุ่ม นะครับเพราะว่าสามคู่โอกาสพลาดมันก็สูง นะครับถ้าห้าคู่นี่สวยงามเลยวัดเหวี่ยงวัดเหวี่ยง นะครับตามนี้นะครับสำหรับดอสอเด่นสี่สำหรับพี่ซีพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบสี่นะครับแอดจะรองให้อย่าลืมตัวรอง วันจันทร์มาดีนะครับ อย่าลืมชุดรองนะครับก็คือเก้านะ จะรองให้อยู่ที่เก้านะเก้ามาดีนะถ้าไม่ชื่นชอบสี่ เก้ามีโอกาสให้เรียกก็จะมีเก้าสอง แล้วก็สี่เก้า นะครับหรือสีน้องจะจับเป็นอ่าเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดก็ได้นะครับอันนี้คือดอกอ นะอันนี้คือชุดรองนะครับถ้าไม่ชื่นชอบนะอ่านดีๆชุดรองรูดนะครับก็คือเก้านะครับเลขในรางมีหกตัวนะครับแอดทีมจะจับมาลองให้สักสามตัวนะครับบางทีก็มาทั้งสามนะครับบางทีก็มาสองตัวงวดที่แล้วมาสองตัวมาหนึ่งกับสาม อ่ะถ้าไม่ชื่นชอบระหว่างสี่กับเก้านะครับตัวสุดท้ายคือรองเหมือนกัน เพราะบางคนบางท่านชอบไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็ชอบสั้นๆ <laughs> บางท่านก็ชอบยาวๆนะอะไรเนาะสั้นๆยาวๆสั้นๆก็คือเลขศูนย์ ยาวๆก็คือเลขหนึ่งนะครับประมาณนี้ไม่งงเนาะอ่ะก็จะมีสอง หนึ่งเลขนอกตาราง แล้วก็สี่สอง นะครับอาจจะมีสามสองด้วยนะครับไอ้คิมจะเจาะให้อยู่สามสองก็น่าลุ้นนะมาบ่อย นะครับตามนี้นะครับสำหรับดอสอนะครับแต่ว่าในตารางไอ้คิมจะคัดอย่างว่านั่นแหละให้หกคู่นะครับอันนี้คือชุดรองนะบางทีก็เผลอแวบมาลองนะอย่าลืม นะครับชุดรองนะครับอันนี้ก็อย่าไปลืมนะถ้า คนกระสุนเยอะนะครับแอดก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดเด่นนะครับชุดรองนะเม็ดเดียวคือสี่นะเม็ดเดียวเน้นเน้นเน้นสี่งวดที่แล้วเน้นหนึ่งมาอยู่สามหนึ่งนะโอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะออกมาให้สามารถจับคู่จับวินในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัว นะครับสำหรับชุดสี่ตัวก็ประกบมาแล้วนะครับก็จะมีอยู่ที่ เก้า สอง สี่ เก้า นะครับก็เก้า สอง สี่ เก้านะครับก็จะเป็นเก้า สาม สี่ สี่ระวังเลขเบิ้ลนะครับสอง ศูนย์ สาม สี่ นะครับแล้วก็ สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สามกลับด้วยนะครับประมาณนี้สำหรับหกตัวนะครับพี่น้องชื่นชอบหกตัวก็จะมีสาม ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สามศูนย์เก้าสองนะสี่เก้า อ่าสามศูนย์เก้าสองสี่เก้านะครับตามนี้นะครับสำหรับดอกอนะครับเด่น นะครับหกตัว นะครับพี่น้องชื่นชอบหกตัวบางท่านก็ชอบหกตัวสำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีสี่สี่ เก้าเก้าอย่าลืมกลับหัว นะครับแล้วก็สองสอง นะครับคัดให้ประมาณนี้นะครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับสี่คู่นะครับถ้าชอบค่อยตามนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับแนวทางสุดจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วถ้าชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ นะครับแอดคิมนำโชคพารวยด้วยสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้แอดคิมนำโชคพารวยก็ถ้าพี่น้องอยากได้นะก่อนลืมถ้าพี่น้องอยากได้ อ่าเม็ดเดียวนะครับชอบเม็ดเดียวแบบว่าเอาล่างเลยนะเอาล่างหรือว่าชอบบนแบบสามตัวเด่นนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเลขวิ่งนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้คิวนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กาดหน้าคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับสวัสดีครับ